เอ้ยเดี๋ยวนะ ไอสัตว์ไม่อัปเดตไอ้เหี้ย โอ้ถ้างั้นกูอัปเดตไปก่อนก็แล้วกัน บรรยากาศแถวบ้านกูนี่มันค่อนข้างที่จะดีเนี่ยโคตรชอบเลยว่ะไอ้เหี้ย ก้อนเมฆแบบนี้เนี่ย ท้องฟ้าสีฟ้าคราม โอ้โห โคตรสวยงามบรรยากาศต้นไม้ล้อมรอบหญ้าเขียวชอุ่มไอ้เหี้ย โอ้โหกูโคตรชอบเลยนะนี่ทุ่งกว้างตรงนี้แหละโอ้โหโคตรชอบไหนวะกูต้องเดินยังไงให้มันเห็นวะเนี่ย โคตรสวยงามไอ้สัตว์ กูชอบคือก้อนเมฆเลยไอ้สัตว์ท้องฟ้าโอ้โหสวยงามแบบนี้ ท้องฟ้าสีฟ้าครามไอ้สัตว์ก้อนเมฆแบบกระจุกแบบเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มเล็กๆทีละเล็กทีละน้อย ท้องฟ้าสีฟ้าเนี่ยที่กูต้องการ กูเห็นความมืดมาเยอะแล้ว กูขี้เกียจดูความมืดเปิดคลิปเถอะไอ้เหี้ย โฆษณาเอ้ยไม่ใช่โฆษณาดิ ถ่ายบรรยากาศพอแล้วเปิดคลิป เอาแหละสวัสดีทุกท่านนะครับผม อยู่กับผม Router และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft เช่นเคยขอเปิดเสียงสักหน่อยก็แล้วกัน ไอสัตว์ มันก็ขอพอดีนะไอ้ขี้ ถ้างั้นกูก็จัดให้ มึงดูสภาพบ้านกูนะตอนนี้กูใส่ resource pack barebone นะ resource pack อันเดียวที่มันสามารถใช้ สามารถใส่ได้ในเวอร์ชันนี้ส่วน resource pack แสงเงาอื่นๆนั่นเหรอแม่งใส่ไม่ได้เลย แล้วมึงจะ แก้หรือเปล่าเนี่ยไอตัวเกมเวนไอสัตว์มึงจะแก้ไหมดูนี่สภาพบ้านกู เยี่ยม เยี่ยมสวยงามจริงๆนะ โคตรสวยเลยสัตว์บ้านทำมาจากไม้โดนฟ้าผ่าทีนี่พังไปเลยกูต้องการกระจกจำนวนมากกูขอไปขุดกระจกแป๊บเพื่อเป็นการเตรียมการนะไป โอเค กูได้ทรายมาพอประมาณเป็นที่เรียบร้อยกลับไอ้เหี้ยกลับเลย ไอ้สัตว์โอ้โหเลือดกูเหลือแค่นี้ ลดมาเยอะกว่าครึ่งซะอีกไอ้เหี้ยเอ้ยคือกูต้องการอาหารกูก็ต้องลงด้านใต้นี่เนาะ เริ่มจากการเผาเนื้อแกะครับเยี่ยมมาอีกเตาหนึ่งกูเผาเนื้อไก่ไอ้สัตว์หิวมากตอนนี้กูจะตายแล้วอ๋อเอาเนื้อมาเอาเนื้อมา เออ รู้สึกว่าเซลล์ปูเมฆของกูมันตอบรับกับ เซลล์ เนื้อที่ได้กินไปมัน ทำให้พลังเปี่ยมล้นออกมาเลย นี่กูพูดอะไรเนี่ย ทีนี้ก็เผาทรายครับเอาใส่ทรายเข้าไป เยี่ยมกูก็ลืมบอกนะเสียงรบกวนมันจะเยอะมากนะครับฉะนั้นมึงก็ทนเอาหน่อยไอ้เหี้ยมานี่บันไดบันไดไม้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  ทำแบบโยนแบบนี้มันถึงจะเก็บง่ายดีครับไม่ใช่อะไรหรอกเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ password ภาพตัดไปเลย เยี่ยม นิสัยจริงๆกูเนี่ยแม่งเป็นพวกที่เงียบมาก เพราะกูรู้ไงว่ากูเป็นคนที่เงียบไอ้สัตว์ ที่กูมาทำคลิปกูต้องหาคอนเทนต์อะไรทำที่ทำให้กูเนี่ยพูดมากไม่ต้องเงียบ มึงเข้าใจไหมไอ้สัตว์ทำ YouTube ทั้งทีมึงจะแบบเงียบๆเล่นให้คนดูเฉยๆเหรอไอ้สัตว์แม่งคลิปกากไอ้เหี้ย ใครทำแบบนั้นถือว่ากากมากเพราะกูก็เคยทำแล้ว นี่ถือว่ากูด่าตัวเองด้วยนะด่าตัวเองกูไม่ว่าครับแต่ด่าคนอื่นมึงอย่ามาว่ากูนะไอ้เหี้ย password ภาพ ไปต่อเลย โอ้โหไอสัตว์แม่งหมดเป๊ะๆเยี่ยม เจ็บ ก็สวยดีเว้ยแบบนี้ก็สวยดีครับครับ เกือบ ตาย ดูหน่อยซิบ้านแสนสวยงามของกูด้านหลังก็ดูสวยดีเว้ยแต่ด้านหน้าด้านหน้าโอ้โหไอสัตว์โคตรสวยบ้านกูมันจะสวยเกินไปแล้วนี่กูไปก๊อปใครมาวะเนี่ย แน่นอนว่ากูไม่ได้ก๊อปเพราะว่ากูมั่วสดเหมือนกัน ทรายน่าจะเผาเสร็จแล้วนะไปเริ่มวางกระจกกันได้เลยเราจะเอาแบบกระจกเป็นบล็อกใหญ่ๆแบบนี้เลยไม่ใช่อะไรครับกูชอบนั่นแหละเหตุผลโง่ๆถ้าชอบก็ใช้ดิไอ้เหี้ยมึงชอบอะไรมึงก็ใส่ไปมาวางประมาณนี้สวยงามเสียงรบกวนแม่งเยอะมากไอ้เหี้ยแต่ห้องนอนกูมันจะเป็นห้องแบบโคตรเล็ก แล้วทั้งห้องมีแต่ที่นอนนี่แหละ อุ้ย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 เกือบตกแล้วกู เปิดนิดเดียวเองนะ สวยมากๆแล้วก็ตรงนี้ขุดทิ้งเถอะครับโอ้โหแม่งโคตรรก กูด่ากูเองกูไม่ผิดเข้าใจไหม ไอสัตว์วางกระจกผิด <sighs> ขี้เกียจจังเลยเยี่ยม เฮ้ยสัตว์เกมแหลกอ๋อมอนกำลังเกิดดูเหมือนกูจะไม่ได้นอนแม่งขาด3อันเองไอ้เหี้ยเอ้ย ขณะนี้เราถ่ายมาได้30นาทีแล้วสิ่งที่อยู่นอกบ้านเราคือซอมบี้มันกำลังโดนไฟ แผดเผาด้วยความร้อนแรง สนุกไอสัตว์ เก็บกระจกมาไอ้เหี้ยอ้าวไอ้เหี้ยมาทำไมเนี่ย มึงมีเหี้ยอะไรขายกูไหม gunpowder สาหร่ายโง่ๆแล้วก็ไอ้พวกเหี้ยนี่ กูเจอสิ่งที่ดีกว่านั้นครับ นั่นก็คือ เชือกฟรีไงไอ้เหี้ย มากูได้ของกูแล้ว พวกมึงก็ต้องตายไปซะไอ้พวกลามะเวนไอ้ ไอ้เหี้ย ขยะไอ้สัตว์นี่ต้องเป็นสมบัติที่เยี่ยมยอด ด้านบนเนี่ยเอาเป็นห้องแบบ สบายๆสไตล์ Router ด้านล่างเป็นห้องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เข้าไปกล่องสองกล่องแบบนี้ โอเค ตรงนี้สวยงามครับ สวยงามเพิ่มขึ้นอีกก็นี่ไอเชียนี่เลยเนี่ยคราฟมาเลย วางประมาณด้านบนตรงนี้ โอเค สวยงามเยี่ยม แล้วห้องที่กูอยู่เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับตกคราฟเข้าไป ตรงนี้น่าจะสวยงามนะประมาณนี้โอเค แบบนี้ไม่ค่อยสวยว่ะ ไม่ work ไม่ work ตรงนี้โอเค แต่มึงหันไปคนละด้านนะ ขอหันมาตรงนี้เยี่ยม ดีเซอร์ สวยงาม และตรงนี้น่าจะวางเตียง โคตรสวยไอ้เหี้ย นี่เอาเป็นจุดเก็บของเบาๆก็แล้วกัน ไหนๆก็เก็บของได้แล้วต้องมีโต๊ะ craft ด้วย ดึงของออกมาก็ craft ของได้เลยอะไรประมาณนั้น นี่ โอ้โหโต๊ะ craft ลอยได้เยี่ยม นี่แหละสวยงามเอาสัก 2-3 เตาตรงนี้ เพื่อเอามาใช้งานนะ มันต้องใช้งานเยอะมากกับเตาเผาเชียนี่ แล้วเราก็จะได้แท่งอันนี้มา เอามา4แท่งเลยครับ 3เกาะตรงนี้ เกาะโง่ๆเป็น เกาะหนัง เกาะ อะไรนะ เกาะโซ่มันพอจะมีหรือเปล่าว่าเกาะโซ่ในเวอร์ชันนี้ เกาะหนัง เกาะเหล็ก เกาะทอง แค่นี้น่าจะพอมั้ง และด้านบนก็จะเป็นเกาะเพชร เกาะ netherite อะไรประมาณนี้ ตรงนี้แหละเนี่ย เพชร netherite แล้วก็อาจจะมีสักเกาะ ใส่เข้าไปแบบนี้สวยงาม ห้อยตรงเตงตรงนี้สวยงาม นี่โอเค เอาหนังนี่ใส่เข้าไปเกงที่ใช้แล้วไอ้สัตว์ใส่เข้าไป <laughs> โอเค เดี๋ยวในอนาคตมันก็จะสวยงามกว่านี้อีกครับ ด้านนอกยังไม่ค่อยสวยงามว่าต้องการสี lantern เพิ่ม ปึ๊บชะ ถ้ามีเอามาแปะตรงนี้ มุมตรงนี้ มุมตรงนี้ แล้วก็มุมตรงนู้น ตรงนู้น ด้านหลัง โอเค สวยงาม บ้านเราประมาณนี้ครับ สวยงาม โอเค เพราะฉะนั้นคลิปนี้ จบกันเพียงเท่านี้ครับ จบไปเลย เย่บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ เดี๋ยวมึงไม่เห็นคลิปที่กู ลงไปทุกคลิปนั่นแหละ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ กูจะพูดดีๆไม่ได้เลยวะ บางคนมันมีแบบพวกที่บอกว่า พูดดีๆได้เปล่าครับ มึงอย่าหวังไอ้สัตว์ กูไม่พูดดีๆให้มึงฟังแน่นอนไอ้ชี้ ไปจบไปเลย เย่ไป